แล้วถ้าวัย ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วล่ะ ทำประกันแบบไหนดี
โอ้โอเคเลยครับสำหรับคนที่เริ่มมีอายุตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป หรือใครที่กำลังมองหาประกันสักฉบับหนึ่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับผมอยากแนะนำแผนประกันแผนนี้เลยครับนั่นคือแผนประกันโรคร้ายแรงครับคือแผนประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบครับสำหรับแผนประกันแบบแรกครับผมขอแนะนำแผนประกันแบบนี้เลยครับนั่นคือแผนประกันโรคร้ายแรงแบบเจอจ่ายจบครับซึ่งแผนประกันตัวนี้ครับจะจ่ายให้เราก็ต่อเมื่อเราตรวจเจอโรคร้ายแรงครับในวงเงิน สามแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน สามล้าน ห้าล้าน และแผนประกันแบบที่สองครับจะเป็นแผนประกันโรคร้ายแรงแบบค่ารักษาพยาบาลครับซึ่งตัวนี้เหมาะกับคนที่อาจจะมีสวัสดิการน้อยหรือคนที่กำลังมองหาแผนประกันโรคร้ายแรงที่เป็นแบบค่ารักษาพยาบาลอยู่ในอนาคตซึ่งตัวนี้ครับจะจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลต่อปีให้เราเป็นวงเงินเหมาจ่ายครับปีละหนึ่งล้าน สามล้าน ห้าล้าน สิบล้านเป็นต้นไปนะครับซึ่งถ้าใครกำลังมองหาแผนประกันโรคร้ายแรงสำหรับผู้สูงวัยอยู่ผมอยากแนะนำเลยครับว่าสามารถทัก inbox กันเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เรามีแผนประกันโรคร้ายแรงที่หลากหลายมากๆครับเพียงแค่ทักไลน์แอดกันเข้ามาได้ครับที่ เอส ไอ เอ ที พี จุด เวล พวกเรายินดีให้คำแนะนำด้วยความจริงใจครับขอบคุณครับ